สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหงจะพามาร้านอรวรรณหมูกระทะกันค่ะ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ถนนอุดมสรยุทธ์อำเภอบางปะอิน จังหวัดอยุธยา เป็นร้านหมูกระทะเปิดใหม่ค่ะ ขายแบบเป็นชุด เห็นป้ายว่าเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานี้เองนะคะ ด้านหน้าร้านนะคะ จะมีที่จอดรถสามารถนำรถเข้าไปจอดได้เลย ภายในร้านนะคะแบ่งออกเป็นสองโซนค่ะ คือโซนด้านในภายในตัวร้านนะคะ และโซนด้านนอกจะติดริมคลองค่ะ เป็นมุมนั่งชิลบรรยากาศดี โปร่งโล่งสบาย มีเพลงเปิดให้ฟังชิลๆนะคะ ไม่มีกลิ่นน้ำคลองกวนใจค่ะ เหมาะสำหรับนักดื่มเลยนะคะ แต่วันนี้ที่หงไปนะคะทำท่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ เลยขอนั่งเป็นด้านในดีกว่า เมนูอาหารนะคะจะแบ่งเป็นสามชุดค่ะ จะมีชุดเล็กราคา สามร้อย บาท ชุดใหญ่ สี่ร้อย บาท ชุดจัมโบ้ ห้าร้อย บาท วันนี้หงมากันสี่คนค่ะ ก็จะสั่งเป็นชุดจัมโบ้มาทานกันค่ะ ในชุดจัมโบ้เนี่ยจะมีแถมมาม่าหนึ่งซองด้วยนะคะ ในชุดเราสามารถสั่งได้ค่ะ ว่าจะรับเป็นหมูสามชั้นล้วน หรือว่าเป็นหมูเนื้อแดงหมัก จะรับเป็นทะเลหรือไม่ทะเลก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ในชุดนะคะจะมาพร้อมกับชุดผัก และมีพริกกระเทียมมะนาวด้วยค่ะ ส่วนน้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มของทางร้านนะคะและมีน้ำจิ้มเด็กด้วยค่ะ สามารถขอเพิ่มเติมได้ ในส่วนของอาหารนะคะ ปริมาณเยอะมากๆเลยค่ะ หมูก็หั่นมากำลังกินนะคะ ไม่หนาไม่บางจนเกินไป ส่วนอาหารทะเลนะคะ กุ้งเนี่ยตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับปลาหมึกสด แล้วก็หมึกกรอบแบบจุกๆค่ะ เป็นชุดที่สั่งมาถือว่าคุ้มมากๆเลยในส่วนของน้ำจิ้มของทางร้านนะคะ จะออกรสชาติเผ็ดหวานค่ะ มีกลิ่นอายเหมือนน้ำจิ้มปลาหมึกนิดๆนะคะ แต่ขอบอกว่าติดใจมากๆค่ะ ยังไงหงก็ต้องมาซ้ำแน่นอน ส่วนน้ำจิ้มเด็กนะคะ ก็จะเผ็ดน้อยค่ะ ออกหวานกลมกล่อมกำลังดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากเบิ้ลในส่วนของอาหารนะคะ ก็จะสามารถสั่งเพิ่มเติมได้ค่ะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ส่วนโปรโมชั่นของทางร้านนะคะ แอบกระซิบมาว่าให้ติดตามเพจของทางร้านไว้นะคะ เพราะว่าจะมีโปรแถมอาหารและเครื่องดื่มสำหรับชุดจัมโบ้เป็นช่วงๆค่ะ นอกจากหมูกระทะแล้วนะคะ ทางร้านยังมีขนมหวานและส้มตำตำเองทานฟรีด้วยค่ะ สามารถทานได้แบบจุกๆเติมได้ไม่อั้นกันเลยนะคะ เวลาเปิดปิดของทางร้านนะคะ จะตั้งแต่เที่ยงนะคะ ถึงห้าทุ่ม ใครที่มาไม่ถูก สามารถโทรมาสอบถามทางร้านได้หรือเปิด จี พี เอส Search อรวรรณหมูกระทะก็ขึ้นเลยค่ะ สามารถมาตาม จี พี เอส ได้เลย สำหรับเพจ Facebook เบอร์ติดต่อทางร้านและ จี พี เอส หงจะลงไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่สะดวกมานั่งทานที่ร้าน แต่อยู่ละแวกใกล้เคียงแถวนี้นะคะ สามารถโทรสั่ง Delivery ได้เลยค่ะ ที่นี่มีบริการส่งฟรีให้กับละแวกใกล้เคียงนะคะ ในชุด Delivery อ่ะจะมีชุดเตาและถ่านพร้อมให้บริการด้วยค่ะ สำหรับวันนี้อิ่มอร่อยจุกมากๆเลยค่ะ หงขอตัวก่อนนะคะ ใครผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะมาชิมอรวรรณหมูกระทะกันนะคะ ว่าจะเด็ดเหมือนที่หงบอกหรือเปล่าไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เลยไปทั่วค่ะ